โอ้โหวันนี้ เรามากินข้าวกันในสวนป่าของเฮียป๋องฮะนะกับคุณนายนก โอ้โหบรรยากาศแบบนี้เลยฮะนะอยู่กับธรรมชาติ เมื่อวานไปกินร้าน ไอ้ป๋อง
อย่างนี้ร้าน
<laughs> แต่วันนี้มากินสวนเฮียป๋องโอ้โหนี่บรรยากาศแบบนี้
สวนนกกระป๋อง
อ่าสวนนกกระป๋องใช่ไหม
อ่า
อืมเนี่ยฮะ เนี่ยบรรยากาศแบบนี้เลย
มันน่า
เนี่ยบรรยากาศบ้านสวนเนี่ยมากินข้าวที่ ใต้ร่มไผ่นะใน สวนเฮียป๋องนะนี่บรรยากาศแบบนี้เลย โอ้โหสวัสดีครับเฮียป๋องสวัสดีครับคุณนายนก
สวัสดีครับ กินข้าวกันกินข้าว
อ๋อข้าวมีอะไรบ้างเนี่ย
นี่นะกับข้าวธรรมดา
อืมธรรมดาธรรมดา อืมนี่ฮะ
ส้มตำ
อ่ามีส้มตำ
ต้มแซ่บ
โอ
ห้มู
อืม
อ่าแหนมซี่โครง
อ๋อ
แล้วก็น้ำตก
อืมอืม
ง่ายๆไม่อะไรมาก
อ่าง่ายๆครับบรรยากาศโอ้โหดีเหลือเกินเฮียป๋องลมเย็นมากเลยเนี่ย
เมื่อไหร่ครูทัศน์จะมานะพี่สาวนาเล็ก
อ่าเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวจะพามา
อยากให้มา มาร้าน นี่เลย
<laughs> มามาร้านนกกระป๋องเหรอ
อ่าสวน
อ่ามาเที่ยวสวนนะอืมนี่ฮะบรรยากาศแบบนี้เลย
ร้านสวนนกกระป๋อง มัน
มา
เย็นไหม
โอ้เย็นสบายเลยเนี่ย
อากาศตอนนี้ข้างนอกนี่ก็
ถือ โอ้ ร้อนมากข้างนอกทั้งร้อน
สี่ สี่สิบกว่าองศา
ทั้งเสียงแบบโอ้โหรถอะไรวิ่งกันทั้งวันโอ้โหไม่ไหวฮะ อยู่ที่บ้านเฮียป๋องไม่ไหวต้องมาในสวนป่าเนี่ยโอ้โหบรรยากาศแบบนี้เลย มาทานข้าวด้วยกันฮะ
เคยไปกินแต่
นะ
ร้านคาราโอเกะใช่ไหม
อ่า
ไอ้นี่ มาในป่ามันก็
<laughs> โอ
อีก้แบบหนึ่งนะ
อ่านั่นแหละบรรยากาศแบบนี้เลย
ครับ
มาทานข้าวด้วยกันครับผมสวัสดีครับ
ครับ